อืมอืมอืมเป็นแนวใดคือได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบัดนี้
<laughs>
<laughs> ปะกันบ่หรือว่าตายจากกันจั่งใด
แม่น ปะกันเพิ่นอยากไปหั้นนะก็เลยให้เพิ่นไป ในเมื่อเพิ่นอยากไปแล้วเราก็ดึงเพิ่นไปบ่ได้เนาะแต่เราก็บ่ฮู้หั้นนะว่าเราท้องกับเพิ่นหั้นนะ
อืม สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะมาพบมาพอกับสาวเปียงในมื้อนี้สาวเปียงกับสิพาทุกคนมาหาทางครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคน ก็ชื่อว่าสาวลัดดาเนาะซึ่งหลายๆคนก็อาจสิฮู้จักเพิ่นแล้วเพราะว่าทางเพิ่นก็ได้ออกจากอ่ะชื่อว่าได ออกชื่อหลายๆช่องเนาะเพราะว่า YouTube หลายช่องก็มาหาเพิ่นอยู่ ก็คือทางเพิ่นนี่ก็เป็นอ่ะชื่อว่าในเคสอ่าช่วยเหลือเนาะทุกคน เพราะว่า เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเฮาทางเฮานี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นก็เปิดใจไปนำบ่หรือว่าจั่งใดเนาะแต่ว่าความเป็นไปเป็นมาที่ว่าเป็นจั่งใดเพิ่นคือได้มาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะอ่าผัวเสียบ่หรือว่าปะกันนั่นเฮาก็ยังบ่ทันฮู้เรื่องรายละเอียดอิหยังดอกทุกคนเลยก็สิได้เข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นจักหน่อยนี่แหละเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุนเปี่ยงในเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุนเปี่ยงเฮ็ดคลิปต่อๆไปและก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้แน่โดยเดี๋ยวเขาไปโอ้ไปลมกับเพิ่นเลยเนาะทุกคน สบายดี
โดยสบายดี
สบายดีทางอ่าสาวลัดดาเนาะแม่นบ่
โดย
อืมอืมอืมเพราะว่าทางเฮาก็มาหาเพิ่นก็เป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
โดยก็ได้ยินข่าวข่าวเพิ่นก็พอสมควร
โดย
ก็ว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบ่
โดยแม่นแล้ว
อืมอืมอืมเป็นแนวใดคือได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบัดนี้
<laughs>
<laughs> ปะกันบ่หรือว่าตายจากกันจั่งใด
แม่น ปะกัน
อืมอืมอืมเป็นแนวใดอันที่ไปที่มาคือแบบว่าได้ปะกัน
อ๋อ เพิ่นอยากไปหั้นนะก็เลยให้เพิ่นไป ในเมื่อเพิ่นอยากไปแล้วเราก็ดึงเพิ่นไปบ่ได้เนาะ
อืม โดย
แม่นก็เลยปล่อยไปซะหั้นนะ
อืมอืมอืมปะกันแต่โดนแล้ว
ก็ปีกว่าแล้ว
โอ้ปีกว่านี่ก็โดนเติบเนาะ
แม่น
แต่ลูกทั้งลูกอ่ะสาวลัดดาได้จักเดือนนะคะ
หาก็ได้สองเดือนสิบปลายมื้อ
อืมอืมอืม แล้วทั้งที่ว่าเนี่ยเนาะเฮาท้องนี่นะท้องกับเพิ่นนะบ่
แม่น
แล้วแล้วละเพิ่นบ่ฮู้ว่าเจ้าท้อง
แม่นเพิ่นก็บ่ฮู้แต่เราก็บ่ฮู้หั้นนะว่าเราท้องกับเพิ่นหั้นนะ
<laughs> ตอนจากกันนะ
แม่น
โอ้เออเออว่าแล้วนี่ทางอ่าผัวเก่าเนาะสามีเก่านี่เป็นคนไป
โดย
เป็นคนอยากไปเนาะ
แม่น แม่น
อืมอืมอืมสาวลัดดาก็เลยปล่อยให้เพิ่นไป
แม่น
เออเออ ว่าแล้วเพิ่นมีมีคนใหม่หรือจั่งใดหรือว่าแนวใดเบื่อบ่
อันนี้ก็บ่ฮู้นำเพิ่นหั้นนะ
อืมมีแต่เพิ่นบอกเราว่า เวลาที่เพิ่นอยากไปเนาะ
แม่น
เพิ่นแบบว่าเปลี่ยนไปบ่ค่อยเปลี่ยนไปบ่
แม่น แม่นเพิ่นก็ค่อยเปลี่ยนไปหั้นนะแต่เพิ่นก็ไปบัดเดียวเลยหั้นนะ
เออ เออเออ คืออยู่อยู่กินกันเนาะได้จักปีค่ะ
สี่ปีปลาย
อืมอืมอืม พอได้สี่ปีปลายแล้วเพิ่นก็ค่อยห่างไปห่างไป
แม่น
แล้วมีบ่แบบว่าผิดเถียงกันถึงขนาดว่าลงไม้ลงมือกัน
อืมบ่เคยมี
อืมอืมอืม
อยู่นำกันมาบ่เคยลงไม้ลงมือหั้นนะ
โดย เพิ่นบอกดีๆบ่ตอนสิไปหรือว่าจั่งใดซะ
เพิ่นก็บอกดี
เออ
เพิ่นก็บอกเออจั่งใดข้อยก็สิปะ
เออ
แล้วข้อยก็ถามว่าเป็นหยังจั่งปะอยากปะเพิ่นเป็นจั่งซี้หั้นนะ
โอ
ก็เลย
้
ให้เพิ่นไปซะในเมื่อเราก็สร้างมาส่ำนี้หั้นนะ
อ่าอ่า
คือสิบ่แม่นเนื้อคู่เราหรอกหั้นนะ <laughs> ก็เลยปล่อยให้เพิ่นไป
โดย
โดย
อยู่บ้านเดียวกันนี้
บ่เพิ่นอยู่ทางพู้นทางกัวเซพู้น
อืมคนละบ้านคนละเมืองกันเนาะ
แม่น
อืมอืม มาพบกันนี่คือเพิ่นมาเล่นมาอย่างในแบบมาพ้อกันสิว่าไง แชตกันทางอินเทอร์เน็ตนี่บ่
แม่นแชตทางอินเทอร์เน็ตตอนนั้นอั่นไปเฮ็ดเวียกอยู่แถวประตูน้ำเด้
อื
เพิ่นก็เลยอยู่แถวรามคำแหงก็เลยเห็นเฟซก็โอ้ลมกันหั้นนะ
ม โดย
โดย
<laughs> คบกันโดนบ่ซะจั่งได้ฮักมักกันเป็นหยังคืออยู่กันบ่ยืนบ่ยาว
ก็บ่โดนปานใดหั้นนะเดือนปลายหนึ่ง
โอ้เออเออคุยกันน่ะเนาะ
แม่นคุยกันได้เดือนปลายหั้นนะ
แล้วบัดนี้ เออแล้วบัดนี้อะตกลงปลงใจและแต่งดองเลย
ก็ตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้แต่งหั้นนะก็หาเงินแล้วก็มาไหว้มาขอก่อนหั้นนะ
อืม อืมอืมอืม
โดยก็หลังจากใบขอแล้วก็ลงไปหาเงินอีกรอบหนึ่งหั้นนะแล้วก็กลับขึ้นมาบัดนี้ก็แต่ง
โอ้
แต่งแล้วก็ลงไปหาเงินอีกบัดนี้ก็เลย
อ่า
มีโควิดก็พากันขึ้นมาหั้นนะ
อืมอืมอืม
ก็เลยบ่ได้ไปเลยก็อยู่นำกันเลยหั้นนะ
โดย
โดย
ขึ้นมาอยู่บ้านในช่วงโควิด
แม่น
แล้วอยู่กันไปสักพักแล้วอ่าเลิกลากันบัดนี้
แม่น
โอ้อืมอืม แล้วคือหาก็ได้ลูกก็สองเดือนปลาย
แม่น
ไผเป็นเชื่อไหนเนาะไปคลอดลูกนี่แบบคลอดธรรมชาติบ่หรือว่าผ่าคลอด
คลอดธรรมชาติ
โอ
บ่ได้ผ่า
้ อ่าอ่ามันเพิ่นออกง่ายอยู่เนาะ
แม่นออกง่าย
<laughs> อันน้ำหนักเพิ่นเท่าใดคะ
ตอนออกหั้นบ่
แม่น
สามโลสาม
ป้าสามโลสามนี่ออกง่ายก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นก็ยันแม่เพิ่นเจ็บหลาย
แม่น
แล้วเป็น คนที่เบิ่งกรรมหรือว่าครัวเฮานี่เป็นไผซะสาวลัดดา
มีแต่แม่
โอ้มีแต่แม่
แม่ โดย
อยู่กำฮ้อนบ่หรือว่ากำเย็น
กำฮ้อน
กำฮ้อนนี่หมายถึงแบบว่าอยู่ในเตียงอะเนาะ
แม่นอยู่ในเตียงแล้วก็ย่างไฟ
เออเออเออ
แล้วก็กินน้ำร้อนอาบน้ำร้อนหั้นนะ
คนที่ เออเออเอ
โด ย
คนที่พาเฮาลุกพาเฮาอิหยังเขาหนองน้ำเป็นแม่เบิด
แม่น
โอ้อืมอืม แล้วเจ้าบ่ได้บอกเพิ่นบ่ว่าเจ้าอ่ะถือพาเด้อประมาณนี้เนาะ
ก็บอกอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่รับหั้นนะ
อืมอืมอืมเพิ่นบ่รับหมายความว่าเพิ่นปฏิเสธไปเลยเนาะ
แม่นเพิ่นปปฏิเสธไปเลยว่าบ่แม่นลูกเพิ่นหั้นนะ
โอ้
โดย
เออเออ
ก็
แล้ว
เราก็บ่ได้พัวพันกับเพิ่นเลยหั้นนะ
อืมอืมอืม
เราก็บอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็เพิ่นบ่รับก็บ่เป็นหยังเราก็บ่ได้อยากให้เพิ่นมารับเลี้ยงดอกเนาะ
โดย
ในเมื่อเพิ่นว่าบ่แม่นลูกเพิ่นเราก็ปล่อยเพิ่นไป
อืมอืมอืม
เลี้ยงลูกของเราเราก็สิเลี้ยงเองได้หั้นนะ
โดย
โดย
ตอนที่บอกเพิ่นแล้วเพิ่นว่าบ่ฮักนี่สาวลัดดารู้สึกแนวใดคะ
ก็
ทำอิฐนี่
<laughs> ก็รู้
ตื้นตันหรือจั่งใด
แม่นตื้นตันก็ รู้
อิ่ม
แม่นอิ่ม
อืมอืม
อิ่มเลยล่ะ
แล้วคิดแนวใดในในวินาทีนั้นนี่เราต้องเราคิดแนวใดในตอนนั้น
ก็คิดว่าเออบ่เป็นหยังในเมื่อเราหมาเราก็ยังเลี้ยงได้หั้นนะ
อ
โดืย
มอืม
ส่ำลูกก็เราลูกถึงเราสิบ่แม่นว่าเป็นแม่เคยเลี้ยงลูกมาก่อนเราก็ส่ำลูกส่ำนี้ก็คือสิเลี้ยงได้อยู่หั้นนะ
อืมอืม
โดยอย่างน้อยเราก็ยังมีพ่อมีแม่เราเนาะ
แม่นแม่น
คอย support เราหั้นนะ
อืมอืมอืม
โดย
แล้วบัดนี้แหละ อ่าลูกได้สองเดือนนี้ยังบ่พร้อมเปิดใจบ่
ก็ยังอยู่ <laughs> โดยยังอีกสักหน่อยเนาะ
ยัง เออให้ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนบ่
แม่นให้เพิ่นใหญ่ก่อนหั้นนะ
โอ้เออเออถ้าว่าพร้อมเปิดใจแล้วก็สิอ่ะแจ้ง เอฟ ซี เทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
เพราะว่าแล้วก็เฮาอายุส่ำนี้เนาะเฮาก็ยังต้องการที่ว่าจะมีครอบครัวอยู่แล้ว
แม่น โดย
หรือว่าใดๆในความคิดของเจ้านี่พอแล้วบ่
ก็ ยังอยู่อั่นก็ยังยังบ่ทันคิดปานใดตอนนี้หั้นเนาะ
โอ
โดยก็ยังโจ๊ะๆไว้ก่อนหั้นนะเราเลี้ยงลูกเราใหญ่ก่อน
้ เออเออ โดย <laughs> แล้วจังค่อยว่ากันเนาะ
แม่นแล้วจะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งหั้นนะ
<laughs> กันสิว่ามันน้อยเกินไปก็ ยามมันบ่จังใดนะมันบ่คักบ่แน่
แม่น โดย
อืมอืมอืมถ้าว่าสิว่าได้หนุ่มๆเฮาอยากยื่นมือเข้ามาซอยก่อนนี่ก็คือได้แม่นบ่
โดย
อืมอืมอืมได้แต่ความหมายนี้ช่วยไปก่อนเนาะแต่ถามว่ามื้อใดเฮาพร้อมเปิดใจนี่ก็ค่อยว่ากันเนาะ
แม่น แม่น
ช่วยด้วยความเอ็นดูและก็สงสารเมตตาประมาณนี้ทุกคนเลย
โดย
เพราะว่าทั้งสาวลัดดาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
แม่น
การที่ว่าเลี้ยงเดี่ยวนี่ลำบากบ่สาวลัดดา
ก็ลำบากแหน่ <laughs> ไปไสมาไสก็ยากหั้นนะเพราะว่าลูกก็กินนมแม่เด้
อืม อืมอืม โอ้กินนมแม่บ่
แม่น
เป็นอะไรถามว่ากินนมผงย่านบ่มีเงินซื้อให้เพิ่นกิน
แม่นก็ย้านบ่มีเงินซื้อให้เพิ่นกินก็เลยกินนมแม่ไปก่อน
เออเออเออแม่นแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าสิว่าแล้วเฮาเฮ็ดเวียกอยู่บ่เลยมี
บ่ได้เฮ็ดเวียกอิหยังเลยเดะ
อืม
มีแต่เอาลูก
<laughs> โดย ในเฮือนในซานของสาวลัดดานี่อยู่อยู่กันจักคนซะ
ก็มีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวลดา
แล้วก็สาวลัดดาเองเป็นสี่คน
แม่นสี่คน
โอ้แบบเอื้อยอ้ายน้องเพิ่นไปไสเบิดซะ
มีน้องสาวคนเดียวแต่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยและเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วหั้นนะ
โอ้เบิดในเฮือนในซานนี่มีอ้ายน้องกันแค่สองคนบ่
แม่น
เออยิงมาสองเนาะ
แม่น
เออเออเออ เออไงน้องก็บ่หลายปานใดโอ้ย
แม่น
คือไร่นาตะกร้านี่ก็เฮ็ดปกติบ่
แม่นก็ปกติ
ตอนที่เฮ็ดนี่อ่ะคือว่าเฮ็ดสาวลัดดาไปมัดข้าวบ่
แม่นก็ช่วงนั้นก็มัดข้าวนำหั้นนะ เวลาเพิ่นนอนเราก็แล่นไปมัดข้าวซอยพ่อซอยแม่หั้นนะ
เออ
เพิ่นตื่นเราก็ต้องมาอุ้มมาเพิ่นกินนมกินหยังแล้วเพิ่นก็บ่นอนต่อหั้นนะ
อืม โดย
ซอยได้บางคราว
เออส่วนหลายนี่มีแต่พ่อกับแม่เนาะ
โดย แม่มีแต่พ่อกับแม่
อืมอืมว่าแล้วเฮาก็ลูกยังน้อยเฮ็ดหยังก็บ่ได้หลายเนาะ
แม่น แม่น
เออเออแล้วใน อ่ะก่อนๆเนาะก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
แม่น
คือสาวลัดดานี่ก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่จ๊ะ
เข้าโรงเรียนอันฮอดแต่ห้องป สี่ ก็เลยแม่พาไปไทยก่อนหั้นนะ
อืม โอ
ก็เลยเรียนบ่จ้บ <laughs>
แต่ว่าอ่านออกเขียนได้นี่เป็นเบิดเนาะ
ก็พอได้อยู่
อื
โดย
มอืมอืมทางน้องสาวเพิ่นก็เป็นเป็นน้องสาวละเนาะ
แม่นก็เรียนห้องเดียวกันก็ไปนำกันเลยนั่นก็ได้
โอ้เพิ่นยังเพิ่นยังบ่ได้มีครอบ
บ่มี บ่มีไผอันว่าได้เรียนจบจักคนนะ
<laughs>
<laughs> ส่ำกัน
โดยเพิ่นยังบ่ได้มีครอบครัวบ่น้องสาวละ
เพิ่นมีแล้ว
อืมอืมอืมถ้า
เพิ่นมีแล้วแต่ว่าเพิ่น
ถ้าในอนาคตเดะสาวลัดดา
โดย
ไผนี่ต้องเป็นคนเบิ่งแยงพ่อกับแม่
อันนี้ก็ยังบ่ฮู้หั้นนะเพราะว่าเพิ่น
เออ
มันเป็นขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ว่าสิเอาผู้ใดเลี้ยงหั้นนะ
อืมอืม
บางทีเพิ่นก็ว่าให้อยู่นำกันเลยหั้นจังซี้หั้นนะ
โอ
อันนี้เราก็บ่ฮู้เนาะ
้ แม่นเลย
<laughs>
ถ้าว่าในตามบ้านตามเมืองเฮาเนาะส่วนหลายนี่เพิ่นสิเอาลูกหลานเลี้ยงเนาะ
แม่น
ถ้าว่าลูกหลานเป็นลูกอ่าสาวหลาเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นลูกชายนี่ก็ออกเฮือน
แม่น
แต่อันนี้ก็ต้องเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
เออในแต่ว่าในใจเนาะถามถามเบิ่งความมาความคิดหรือว่าความในใจของสาวลัดดาเนาะถ้าว่าแต่งดองกันออกเฮือนหรือว่ามีคู่ชีวิตเป็นของตัวเองนะ
โดย
อยากอยู่นำพ่อนำแม่บ่หรือว่าอยากออกอยู่เฮือนของตนเอง
ก็อยากอยู่เป็นของตัวเองเนาะ มันจั่งบ่ยุ่งยากกับเพิ่นหั้นนะ
อืม อืมอืม
โดย
แต่ว่าเฮาก็เบิ่งแยงกันไปอยู่เนาะ
แม่นก็เบิ่งอันเราก็เบิ่งเพิ่นอยู่เราก็เบิ่งแบบห่างๆหั้นนะเนาะ
อืม อืมอืม
เราก็บ่ไปปะเพิ่นดอก
โดย
โดย
เพื่อนของตนเองนี่หมายความว่าเฮือนที่สร้างกับผัวเนาะ
แม่น
หรือว่าถ้าไปอยู่เฮือนปู่เฮือนย่านี่ก็สะดวกอยู่บ่
อันนี้ก็ ย้านบ่แน่ใจปานใดหั้นนะลางเทื่อเรามันบ่คักคืออยู่เรือนเราเลยเนาะ
อืม แม่นแม่น
โดยอันนี้เรือนเราสร้างเองว่าอยู่จั่งใดก็อยู่ได้หั้นนะ
อืมอืมอืม
โดย
ว่าแล้วก็อยู่กับลูกกับผัวเนาะ
แม่น
เออ <laughs> เฮ็ดกินเฮ็ดหยังก็คือเว้าและลูกกับผัวเว้ากันก็สองสามคำก็เข้าใจเนาะ
แม่นแม่น
อยู่กันหลายคนก็คือว่าหั้นแหละทุกคนเลย
มันอึดอัดเด้ถ้าอยู่กันหลายคน
อืมอืมอืม แล้วแหละสิว่าได้หลายเนาะ ถ้าว่าเปิดใจอีกที่นี่ยังโดนบ่
ก็ รอให้ลูกใหญ่ก่อนหั้นนะได้ปีปลายพู้นแหละ
ฮอด ปอ ยังโดนอยู่พอสมควรเนาะทุกคน
แม่น
อ๋อโต เป็นอะไรต้องรอให้เพิ่นฮอดปีปลายเพิ่นบอกหรือสิหาหกเดือนนี่บ่ได้บ่
ก็ ก็ย้านแบบเออเพิ่นเข้ามาแล้วย้านเพิ่นบ่ฮักแพงลูกเราหั้นนะเราก็ต้องให้เพิ่นใหญ่กว่านี้เอาตัวรอดได้ก่อนหั้นนะ อย่างน้อยเพิ่นก็รู้จักความหั้นนะ
หมายถึงลูกนะ
แม่น
คือว่าแล้วก็คนที่สิเข้ามานี่ก็ต้องฮู้อยู่แล้วว่าเฮาก็เป็น
แม่น
เป็นอ่าแม่ฮ้างเนาะ
แม่นแม่น
แม่ฮ้างเนี่ยเนาะเขาเอิ้นเพราะว่าเออ
แม่นเอิ้นแม่ฮ้างหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นแหละ
เออเออเออ ก็ถือว่าเก่งเติบเนาะเลี้ยงลูกมาคนเดียว
<laughs> โดย
บาดที่เนี่ยไหนเงินคำเฮาบ่ได้หาบัดเฮาเอาหยังซื้อซะ
ก็บางทีก็มีแต่เอานำพ่อนำแม่นะ ก็ช่วงนี้ก็ยังมีเอื้อยฮักอยู่ทางยุโรปเพิ่นแหละเพิ่นช่วยเข้ามาหั้นนะ ไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม อืมอืม
โดยซื้อเพิ่นพอเพิ่นเพิดนั่นแหละ
โอ้เออเออพอได้อันซื้อหันซื้อนี่แหน่จักเล็กจักน้อย
แม่น แม่น
คันสิท่าให้เฮาอันหานี่ก็ ยันบ่วิดพ่อกับแม่เนาะ
แม่น
<laughs> ข้าวหน้าตะกร้านี่ก็แล้วเบิดแล้ว
โดยแล้วเบิดแล้ว
ได้หลายบ่ปีนี้ค่ะ
ก็สองเฮ็ดสองทงก็ได้แต่ร้อยปลายหั้นนะ
อืมอืมอืม คือฐานะครอบครัวสารดานเป็นประมาณใดคะ
กับ กับบามีกับบ่แม่นมีกับพอกลางๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> พออยู่พอกินเนาะ
แม่นก็พออยู่พอกินพอบ่ได้ซื้อของนำเขาหั้นนะ
อืมอืมอืม
โดย
แต่ว่าเรามีลูกแล้วนี่ก็ค่อนข้างว่ายากอยู่เนาะถูๆไถๆไป
โดย แม่น
เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงอ่าลูกคนหนึ่งนี่เลี้ยงเด็กน้อยคนหนึ่งนี่นะต้องใส่อ่าใส่จ่ายหลาย
โดย แม่น
ใส่จ่ายหลายอยู่บ่เลย
อันนี้ก็ยังบ่ฮู้หั้นนะว่าเราก็เป็นแม่ใหม่หั้นนะ
เจ้าเลี้ยง อืม
โดยว่าใช้จ่ายมันหลายส่ำใดหั้นนะ
เพราะว่าหาก็ได้สองเดือนปลาย
แม่นหาก็ได้สองเดือนปลาย
ผ่านมาสองเดือนปลายนี่เบิดหลายบ่
ก็เบิดหลายอยู่
โอ
นอกจากอัน้ที่เราซื้อแผ่นโปะแผ่นเพิดเด้
อ่าอ่า
โดยก็เบิดหลายเติบแล้ว
คือเพิ่นนี่แนวที่ใส่นี่มีแพมเพิร์ส
แม่น
อันนมไปกินอ่านมแม่เนาะ
แม่นกินนมแม่
เพิ่นใส่แบบใดแน่ซะ
เพิ่นใช้เพิ่นใช้เอส
สิ่งที่เราต้องซื้อนะ มีแต่แพมเพิร์สบ่
อ๋อ แม่นมีแต่แพมเพิร์สหั้นแหละช่วงนี้ค่ะ
โอ้เออๆเพราะว่าข้าวอันซิแลกเพิ่นก็ทันได้กิน
โดย ทันได้กิน เพิ่นยังบ่ทันฮอดหกเดือนก็เลยยังบ่ให้เพิ่นกินหั้นนะ
อืม อืมอืมให้เพิ่นฮอดหกเดือนก่อนบ่
โดย แม่น
โอ้ยันว่า
เพิ่นก็บ่ได้ให้อิหยังเด้เพิ่นก็กินนมแล้วเพิ่นก็นอน
โอ้ อืมอืมลูกยิงบ่คือลูกชายลืมถามเนาะทุกคน
โดย ผู้หญิง <laughs> ลูกผู้หญิง
โดยได้อ่าตั้งชื่อตั้งเสียงไปที่ห้อยแล้ว
โดย แม่น
เพิ่นชื่อแนวใดนะ
ชื่อน้องต้นข้าวหอมดอกมะลิ
อืมชื่อก็งามเนาะทุกคน
โดย โดยชื่อ
เออเออ
ชื่อชื่อเล่นเพิ่นน่ะชื่อต้นข้าวหอมดอกมะลิแต่ว่าชื่อจริงเพิ่นน่ะชื่อน้องวรรณภา
โอ้ โอ้ยเนาะสื่อไผตั้งให้นี่ค่ะแม่บ่
มีทางอันผู้ใหญ่เพิ่นตั้งให้
โอ้เออเออ
โดย
กี่เดียวว่าสาวลัดดาตั้งให้เนาะ
แม่นมื้อนี้ยังบ่ทันตั้งให้ดอก
<laughs> ก็เอาตามเพิ่นติ
แม่นตามเพิ่นก่อนหั้นนะตอนแรกเพิ่นเขาก็คิดไว้อยู่ว่าจะชื่อว่าจะชื่อน้องลิซ่าหั้นนะ
อืม
ก็เลยได้แต่ชื่อน้องลิซ่าชื่อบัดนี้เพิ่นบ่ได้เอิ้นแต่น้องลิซ่าเอิ้นต้นข้าวหอมดอกมะลิบัดนี้
<laughs> โดย
โดยก็เลยเอาชื่อนั้นเลย
เออ เออเออคือเว่าแล้วอันหลักๆนี่มีแต่
โดย
อ่าเอื้อยแต่อยู่ต่างประเทศเพิ่นบ่ยืนยืนซุมื้อนี้นะ
แม่น แม่น
นอกจากเพิ่นแล้วก็ยังบ่มีไผเนาะ
บ่มี
โอ้สิ่งที่เฮาขาดเรือนี่เป็นอย่างไรที่สุดนะสาวลัดดา
ก็
เงินคำซื้อนั่นนี่นี่
บ่ แม่น
อ่าหลักๆนี่สิเป็นเงินเนาะ
แม่นก็สิเป็นเงินแล้วเพราะว่าเราต้องไปซื้อหั้นซื้อนี่เนาะ
อืมอืมอืม
โดย
แม่เลี้ยงเดี่ยวมันก็ค่อนข้างว่ายากเลยทุกคนเลยบ่มีคนหาให้เนาะ
แม่น
เออแต่เก่าถ้าว่าเฮามี อ่าสิว่าในสามีเนาะก็เพิ่นหาแล้วก็เฮาก็เป็นคนเลี้ยงลูกประมาณนี้
แม่น แม่น
อันนี้ถ้าจะไปหาก็บ่ได้ก็อาศัยแบบว่าถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีก็คืออ่าสามารถช่วยสาวลัดดาได้ช่วย ช่วยบ่หลายก็ช่วยเท่าที่เฮามีเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็สิแบ่งเบาสิได้แบ่งเบารอยยิ้มให้เพิ่นเนาะ
แม่น โดย
อืมอืมอืมคือถามเลยเนาะถามตรงๆแบบว่าเฮาเลี้ยงลูกมานี่มีอยู่บ่ มื้อที่เฮาแบบว่าคิดท้อ
ก็ยังบ่มี
โอ้เออเออถือว่าดีได้ถ้าว่าเฮาบ่ได้คิดแนวนั้นเนาะ
<laughs> โดย บ่ได้คิดว่าเออ
อืม
เลี้ยงลูกไปนี่ก็มีแต่ แบบมันม่วนซื่นนะว่าเราดีใจได้ว่ามีผู้พูดคุยกับเราหั้นนะอย่างน้อยก็อบอุ่นได้มีเด็กน้อยอยู่นำหั้นนะบ่ได้คิดเรื่องอื่นหรอก
โอ้ โอ้เออเออ
โดย
ได้เห็นหน้าเพิ่นก็คือว่ายิ้มได้บ่
แม่น แม่นเฮ็ดเวียกเมื่อยๆก็ขึ้นมาเห็นหน้าลูกก็มีแรงแล้ว <laughs> โดย
เออ เออเออเออ อืมอืม ก็มีแต่เท่านั้นเนาะเพราะว่าเฮาก็อยากมาถามไทย
โดย
เพิ่นหั้นแหละก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเลี้ยงเดี่ยวก็อยากให้ยื่นมือ สิว่าอันใดขอความช่วยเหลือเนาะ
โดย
เพื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากอ่าช่วยเหลือเข้ามาอืมอืม
โดย
ก็ทางเฮาก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเนาะก็ขอโมขอบใจทางสาวลัดดาเพิ่นที่ว่าเสียสละเวลามาโอมาลมนำเฮาเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้สาวเปียกก็โอ้ร่วมกับสาวลัดดาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือทางเพิ่นนี่ก็บ่ได้อ่ะ มาในเขตเปิดใจเนาะมาในเขตช่วยเหลือทุกคนเลยถามว่าใครที่เอ็นดูสงสารแม่เลี้ยงเดี่ยวก็สามารถส่งอ่าสิ่งของมา อ่าช่วยเหลือเพิ่นได้เนาะสิ่งของหรือว่าเงินคำเล็กๆน้อยๆที่ว่าเฮาก็คิดว่าสามารถช่วยเพิ่นได้และก็สามารถแบ่งเบาอ่า ภาระหรือว่าแบ่งปันรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ทั้งสามผู้เปียงก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะที่ว่าเขามารับชมรับฟังคลิปของสาวบุนเปี่ยงตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีโดยสบายดีสบายดี